สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วสำหรับเกษตรพุทราเนาะค่ะ มื้อนี้พุทราของเฮาก็เริ่มบางเริ่มห่างแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆเริ่มบางเริ่มห่างแล้ว พร้อมกับดอกที่ก็เริ่มขึ้นมาเนาะจ้า ดอกก็เริ่มขึ้นมา เดี๋ยวถึงเวลาที่จะ ได้ ฉีดฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนเท่ากับฉีดตลอดอยู่แล้ว ค่ะ ผลที่ กำลังจะ ใหญ่นี่ก็มีอยู่เด้อค่ะ ก็มีหลายรุ่นนะคะแต่จะเป็นบางๆห่างๆ จะเป็นหลายก็คือดอกนะคะ ดอกจะเพิ่มขึ้นหลาย ตอนที่เป็นดอกช่วงแรกเนาะค่ะตอนที่เป็นดอกช่วงแรกต้นพุทราของเฮาก็ยังน้อยอยู่นะคะ แต่ตอนที่เริ่มเป็นดอกเป็นผลนะคะเป็นผลในช่วงแรกต้นพุทราของเฮาก็น้อยอยู่ ในช่วงนั้น ก็ได้เก็บผลผลิตมา ถ้าจะก็จะประมาณได้เงินประมาณหมื่นนะคะเพื่อนๆแล้วช่วงที่สองที่จะเป็นดอกในตอนนี้ค่ะเพื่อนๆผลพุทราของเฮาเอาต้นพุทราของเฮานะคะก็ต้นใหญ่แล้ว ก็จะมี ดอกที่ หลายนะคะในช่วงนี้ ก็จังเบิ่งไปนำกันนะคะว่าในช่วงที่ ต้นใหญ่และเป็นดอกในปีนี้เฮาจะได้ เงินเท่าใดนะคะสำหรับการ ปลูกพุทราดูแลพุทราในปีนี้นะคะ ปากกาฟ้าเพื่อนๆเบิ่งนะคะดอกของพุทราก็เริ่มมีผลอ่อนอยู่นะคะเพื่อนๆมีผลอ่อน แต่ก็จะบ่ บ่ค่อยเห็นผลอ่อนหลายนะคะจะเป็นดอกหลาย ยังเป็นดอกอยู่จ้า หาเพื่อนๆติดตามไปนำกันเด้อค่ะ ว่า เอ่อพุทราของเฮาในช่วงที่สองช่วงที่จะเป็นดอก จะได้ผลผลิต จังใดนะคะ ต้นพุทราของเฮาผลพุทราของเฮาจะ ที่จะห่างจะบางส่ำใดนะคะเพื่อนๆจังมาเบิ่งไปนำกัน เพราะปีนี้เป็นปีที่สองนะคะ ปีที่สองเฮาได้เก็บผลผลิตแต่ หัวปีนะคะ ผลเก็บผลผลิตหลายเดือน เพราะปกติ ปีแรกที่เริ่มเก็บที่ป้าเริ่มเก็บคือเดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่เดือนนี้เริ่มเก็บตั้งแต่มิถุนา แล้วก็รอบนี้แล้วก็เริ่มเป็นดอก มาเบิ่งกันว่า เขาจะได้ ผลผลิต จังใดเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า ดอกพุทราของเราค่ะ จะได้ผลซ้ำใดก็ติดตามไปเบิ่งนำกันจ้า สำหรับเรื่องหนอนแมลงวันทองนะคะ ป้าก็เห็นอยู่ในบางคลิปนะคะที่เพิ่นจะบอกว่าหนอนแมลงวันทอง จะบ่ค่อยหลายบ่ค่อยมีแล้วค่ะ คือช่วงเดือนกันยาค่ะเพื่อนๆ ช่วงเดือนกันยา เดี๋ยวนี้ก็สิงหาแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จังเบิ่งกันว่าในช่วงเดือนกันยาจะมีหนอน ของ แมงวันทองบ่นะคะ จะมีหนอนของแมลงวันทองบ่เพราะ ช่วงนั้นป้าก็จะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ฉีดยาแล้วนะคะ คือป้าฉีดไปแล้วก็หลายมื้อแล้ว ในเดือนนี้ถ้าในช่วงเดือนกันยา เราจะได้ มีหนอนให้เห็นบ่นะคะถ้าป้าบ่ฉีดก็จังติดตามไปเบิ่งนำกันนะคะ ว่าช่วงเดือนกันยาของเราจะมีหนอน ของแมลงวันทองบ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องราว ที่จะ ถามนะคะเพื่อนๆก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะพอป้าก็จะได้ เล่าเป็นหัวข้อให้เพื่อนๆฟัง ว่าเพื่อนๆต้องการจะฟังเรื่องใดค่ะ จะได้รู้เรียนรู้ไปนำกันจ้า คลิปนี้ป้าก็จะพาเพื่อนๆเบิ่งดอกของพุทราเด้อค่ะที่ กำลัง บานแล้วค่ะ แล้วก็กำลังติดผลอ่อนนะคะ ผลอ่อนก็ดอกก็กำลังเริ่มหนาขึ้นค่ะเพื่อนๆ ผลอ่อนก็มีจ้า ดอกก็หนาขึ้น ป้าก็จะเบิ่งว่าถ้า ดอกในรุ่นนี้จะหนาขึ้นแล้วก็มีผลที่หลายคือรุ่นแรกของเฮาบ่นะคะ จะเบิ่งไปด้วยกันค่ะขอบคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะที่รับชม ถ้า อยากรู้เรื่องใดนะคะที่ป้าตอบได้ป้าก็จะมาเล่าให้ฟัง ก็คอมเมนต์เข้ามาในคลิปได้เลยเด้อค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกดติดตามไปนำกันนะคะเบิ่งเรื่องราวในสวนต่างๆว่าแต่ละระยะ แต่ละเดือนนะคะจะเป็นจังใด แล้วก็เกี่ยวกับแมลงวันทองนำนะคะว่าช่วงเดือนกันยา จะ ลดลงบ่นะคะตามธรรมชาติของ แมลงวันทองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ